งั้นผมเอาอะไรที่เกี่ยวกับการทำลายมาทั้งหมดเลยดีกว่า เอ่อหาอะไรป้องกันตัว ต้องมี bodyguard dog ไม่ต้องดีวะ
อ้าวอ้าว
อ้าว ไอ้ก๊อฟอ่าเฮ้ย
<chuckles> ตอนต่อหน้าต่อตา
รอดีกว่า
หายไปเลย
กี้กดเล่นจนเน็ตหลุดอะ
อะไรอ่ะ
พี่ก๊อฟเนี่ยเป็นไรพี่
อ่ารอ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 
เน็ตนายไม่ไหวเลย งั้นเนี่ยผมไปเปลี่ยนเป็นเกาะเบาแป๊บ ออกไงวะพัด
เออ
อี เอส ซี <laughs> ไม่รู้
นั่นน่ะสิเหมือนเข้ามาแล้วออกไปได้
หรือครูต้องออกวะ ครูออกได้ไหมอยากเปลี่ยนเป็นเกาะเบาอะ
อ่ะ
ก็เปลี่ยนเกาะด้านในนี้ก็ได้นะพี่
เอาได้เหรอ
ได้ หน้า equipment
ไม่เป็นไรออกมาละ มันจะได้เข้าสไตล์รวดเร็วรุนแรงแล้วก็เด็ดขาด ที่หลอนหูไอ้สัตว์คำเหี้ยเนี่ย ตอนนี้คือกูโดนอะไรทีเดียวกูก็ไปสวรรค์ได้แล้วถูกปะ อ่ะก็คุม เหี้ยชุดแบบ ชุดแบบดูก็รู้ว่าต้องวิ่งเร็วอ่ะพัด
ไหน
เป็นไงเป็นไงฟิวไหม
สเกล
สเกล
รับรองพี่โดนทีโดนสองทีเท่านั้นแหละพี่ สองทีเท่านั้นแหละ สองสองทีหน้าจูบดินได้เลยพี่
เอ้ามันจะได้เข้าคอนเซปต์ไงพัด คือถ้ามึงใช้ชุดเกาะชุดเกาะกลางมันจะไม่รวดเร็วเว้ย
ผม ผมจะรอดูอยู่ห่าง
โคตรสเกลไอ้เหี้ย เฮ้ยพลทหารก๊อฟ
ไปไหนฮะ
นั่นดิ อ๋อเนี่ยเฮลผัดไอ้ เฮลพอช
อ้าวกลับเข้าหลุมไปแล้ว
ๆผมอยู่ในรู
มันยังยืนอยู่เนี่ย
ผม ผมอยู่ในหลุม
เจ็บไป เฮีย พัดเป็นไงชุดกู
ตาย <chuckles> ตายมองไงก็ตาย
ไม่มองแบบว่า คอนเซปต์หน่อยเหรอ
คือมัน
สำหรับเพื่อนฝูงอะ
รอดูแล้วกันพี่ไม่พูดเยอะ
อ๋อหน้า
อาจจะรอดก็ได้ใครจะไปรู้
อันนี้เรามาในคอนเซปต์ไง
อ๋อไอ้ก๊อฟออกออกไปนี่ไงออกไปตัดชุด
ไอ้ก็เปลี่ยนชุดเหรอ
ข่าวไอ้นี่ไงตอนแรกมันเลอะเลือดไง
อ๋อ
เปลี่ยนไปเอาไหม
ไปไปเปลี่ยนแค่เกาะก็ได้ไหมอะแบบสลับอ่าเปลี่ยนเกาะอันเดิมในใน equipment อะ
จะผ่านจะผ่านไหน
ไอ้พัด
รู้ว่ารู้ว่าหล่นอะไรไป
ไอ้พัด
ไหน
ว่าไงพี่
อยากให้ซูเปอร์เอิร์ธมีรถถังอะ
ภาคแรกมีนะ
World of Tank ถ้ามีถ้ามีในภาคนี้น่าจะแบบรถถังสี่คันอะไอ้พัด
เดี๋ยวเดี๋ยว มันน่าจะจำกัดไว้หรือเปล่า
คนเดียวอะแบบไม่งั้นมันจะดูโกงมากเลย
เออ เออ ดูไงอ้าวลงถูทำไมสูงจัง
แต่ภาคแรกก็ ภาคแรกรถมันก็ขับได้หลายคันนะพี่
อ๋อ
อู้เหือมาเดี๋ยวผมไปทางนี้เองเอาเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้พัด
เว้ยของผมผมเรียกพี่ของพี่อยู่นู่น <chuckles> ผมอะไรกันผมเรียกไว้ใกล้ตัว
เอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ย
สูงจัง
มีรังตัวบินแต่ผมไม่มีของเคลียร์
ไหนๆก็ลุมง่ายนะประเดิมไอ้พวกพี่หว่าเบื่อดาวพวกจังวะ
ไปละจ้าโอ้ชุดนี้มาเพื่อวิ่งจ้าเหลือสามอัน quest เสร็จ
อันนี้อันนี้อันนี้หลุมใหญ่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ต้องมาทำเท่านั้นเลยโอ้ยพัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมทำเราหดวะ
มันหัวมันขาดมันพุ่งชนหุ่นผมชิดกำแพง เอ้ยหุ่นระเบิด
ตายปะ
ตาย
เวรจบยังวะหรือยัง
ยัง
มีหลุมไหม
เหลือกลุ่มนึง หลุมนี้แหละ พี่ก๊อฟเดินลงไปเลยพี่โอ้ยพี่ก๊อฟฆ่าผมโอเคตายคู่
อ้าว
นับว่าเจ้า
เอ๊ะเรียกละ เอาไงดีกลับเลยหรือฟาร์ม
<laughs>
มุมมองกูคือแบบปาปุ๊บติดมึงปั๊บตายคู่
แย่งแย่งกันเคลี้ยง
มีเวลาเก็บ sample ไหม
มีอยู่โหเก้า
เฮ้ยพัด reload ไม่ได้
เกมกาก
ชิบหายละ
อะไรคำรามวะ
แต่สภาพอากาศนี้หาหินยากมากชีวิตกูด้วย
ผ่านไปละ ได้ไปเล่นด่านสี่สิบนาที จบจบ
ไม่ได้ครับ
ได้นะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
ตอน
ว่าไง
เฮ้ยน้องรัก
เมื่อกี้ผมสวัสดีครับเมื่อกี้ผมลองชวนพี่กรณ์อีกรอบหนึ่ง พี่กรณ์เขาถามว่ากินกี่โมง
ได้ได้ได้
โอเคไหม
ไปเลย ไม่โดนไอ้วก
<laughs> ผมแค่มาแจ้งให้ทราบเฉย
อืม ครับครับ โอเคครับ แล้วบอกพี่กรณ์ไปกี่โมง
ออกไปแล้วผู
เนี่ยจะเป็นแต่ชักปุ่มต่างตัว
อ้าว นี่ไงมันมาทำให้กูตายแล้วก็ จากไป
โอ้โห มันเยอะจัง
ไปเคลียร์รังมันเข้าอ่ะ มันก็เลยล่อ
ยิง ตัวอ้วกอะเยอะมาก
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ระเบิดกาชานะครับ
หลุดเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ย หมดกำลังแล้วเหรอ
อยู่ทำไมอ่ะ
ชาร์เจอร์ตายยังอ่ะ เอ๊ะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะห้าร้อยกิโล ไม่มีแกนเนตนี่หว่า จะผ่าแล้วผ่าดูความพยายามที่มันกำลังมาดิ
<chuckles> ผมผมหมดแล้วพี่หมดทุกอย่างแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
<chuckles>
โอ้ย
เอานะอาจารย์ ฝาก cover ข้างหลังที
เอ้า
โอ้ย
<chuckles> เอา เอาเอาพี่ชาย
ยังมันมีแต่ข้างหลังแล้วนั่นน่ะจากตรงอ่ะ
เหี้ย โหลดกระสุนไม่ขึ้น
โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าจะไม่รักแล้ว เฮ้ยทำไมมันติดอ่ะ ไอ้มันว่ารัก
ไอ้เหี้ยแล้วใครมันโยนเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้อะ
โอ้ยผมร่วง อ้าวตาย
เกิดไหมหนู
ก็ใช้เลยเฟซเลยวัดกันเมืองมากเลย
ตอนปิดหลุมไม่ตายเลย ตอนขากลับตายไปเก้า
เนี่ยมีคนบอกจะฟาร์ม
โอ้ยเหี้ยอย่าอย่าตก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มี Charger bug อะครู
ไปกลับบ้านแล้ว โอ้ยไฟไฟไฟ เกือบโดนปองตาย
กาชา กาชาลง
พร้อมลงไหมลงไหมไป
กาชาลง
โอ้ย
เหมือนจะไม่มีอะไรตายเยอะก็ตามเมื่อกี้
มีมีตอนจบอะ เนี่ยพัด
สูงอ้วก
พัดเป็นไงตรงคอนเซ็ปต์
อื้อหือ ตายตายอย่างนี้
กูไม่ตายเลยอะ
พวกแดงอะแม่งโกงขนาดเนี่ย
ผม
สมแล้วที่เล่นเป็นพลทหารสเกล รวดเร็วรุนแรงแล้วก็เด็ดขาด โอ้
เอลอัพแล้ว
ไม่นึกไม่ฝัน สำหรับคอนเซปต์นี้
ง่วงนอน ตาท้ายตาท้ายเธอซูเปอร์เอิร์ธไอ้พัดมาช้ามึงอ่ะ
เอา
ทีหลังมึงบอกให้พี่มึงมาเล่นตั้งแต่เที่ยงไว้ที่หาย
เองถ้ามึง
อะไรอยู่
เห็นด้วยพัดเห็นด้วย
เลือดรากกันทุกคน